อ่าสวัสดีครับ atv พัศกรอุดรธานีนะฮะวันนี้บ่าวหัวหยองก็พามาเยี่ยมชมศูนย์บริการของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็เข้ามากันอีกประมาณ เจ็ด คันเลยนะฮะสำหรับอ่า atv Fox สองร้อยสิบ Pro นะครับผมไม่ว่าจะเป็นลายพรางนะฮะสีดำสีเทานะฮะ อ่าท่านไหนกำลังมองหารถ ATV ไว้ใช้งานสักคันนะฮะก็ทักเข้ามาสอบถามทีมงานเราได้นะฮะรถของเราเริ่มตั้งแต่ ร้อยห้าสิบ นะฮะถึงอ่าสี่ร้อยห้าสิบ เลยนะฮะแล้วก็ไม่หนำซ้ำนะฮะก็ยังมีรถอ่าจักรยานไฟฟ้านะฮะและสามล้อไฟฟ้านะฮะอ่าท่านไหนกำลังมองหารถไฟฟ้านะครับอ่าไว้อ่าใช้งานนะครับไปตลาดนะซื้อของในหมู่บ้านนะฮะก็ทักเข้ามาสอบถามทีมงานเราได้นะฮะ อ่าช่วงนี้เงินก็อ่าเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่าลืมคิดถึงนะฮะทีมงานบ่าวหัวหยองกันด้วยนะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวหยองขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทีมงานพัศกรอุดรธานีนะครับวันนี้บ่าวหัวหยองขอลาก่อนสวัสดีครับ